สวัสดีจ้ะตำส้มตำไปข้างนอกกลับมา บ่อยากไปตำมองนั่นน้องหนูนานอนตำส้มตำนะคลิปนี้ตำส้มตำนะ บ่กว้างนะเอาซ้ำนี่ละพอดีเอาซ้ำนี่ละพอดีบ่ได้มีเจตนา บ่มีหยังดอกสลอสแลซื่อ <laughs> สลอสแลน้ำบ่อาบ ไปข้างนอกกับนางมานางนอนก็เลยบ่อยากไปตำมองนั่นใส่นี่ใส่บักพริกแห้งบักพริกสด พริกแห้งพริกแห้งพริกสดนะยายนี่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็เลยบ่อยากมัดเฮ็ด ตำมันสิมันลูกนอนก็เลยไปตำข้างนอกหมองนั้นมาจังมาไว้หมองนี้ โอเคนะคะย่านนางตื่น พริกแห้งพริกสด พริกแห้งพริกสดตำเข้าไป มะเขือเทศ มื้อนี้ข่อยสิกินส้มตำใส่กุ้ง กุ้งลวกลวกบ่ให้มันนั่นสุกคัก ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดกินกับผัก อ่ะ มะเขือเทศ ใส่ลงไป มะเขือเทศเม็ดเล็กๆนะ เป็นพริกแห้งพริกแห้งเสร็จ พริกขั่ว พริกขั่วนึ่งเสียบตำส้มตำน้ำมะขาม น้ำมะขาม ผงชูรสผงชูรสก็ชอบใครชอบมันชอบอีฉันต่างหาก มันไม่มีอะไรตายตัวมันอยู่ที่ปากเรามักกินแบบไหนก็ใส่มันเป็นโลดใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ใส่เยอะ ใส่น้ำปลาร้า มักไผ่มักมันมักอีสันต่างหากเนาะค่ะเนาะ อีกระปู อีกระปูค่ะ โอ้ แซ่บไผ่แซ่บมัน แซ่บอีสันต่างหาก น้ำอีกระปูบ่ต้องใส่ปลาแดกมันโอ้ยบ่ต้องใส่ในอันนี้ บ่ต้องใส่อัน น้ำปลาไปตำส้มตำข่อยบ่มักใส่น้ำปลา อุ้ย เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดย้ำสืบจมูกใส่น้ำตาลจังหน่อยกัน สืบดังซิดซิดดูสิ เกิดมามีกรรมภาคพิสดาร <laughs> เกิดมาภาคกรรมภาคพิสดาร แซ่บแล้ว ใส่มะละกอกับใบมะกรูด มะละกอใบมะกรูดเข้าไปค่ะ ใครกินได้ก็กินใครกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน โอ้เบาคือ อันนี้คือ เบาเป็นแต่ซังแต่ว่าเนาะ สันดานบ่ดีเนาะใครก็กินได้ก็กินผู้ใดก็เว้าเป็นเนาะ พูดแบบนี้ใครก็พูดเป็นอีนี้มึงไม่ต้องไปพูดให้เขา ไอ้นี่หรอกใครๆก็คิดเป็น เห็นไหมพี่น้อง คนเขาเวลาเว้าอีหยังเขาจะไปเว้าคำที่คนคิดเป็นเขาก็ถือเขาด่าแหละคนที่เขาคิดเป็นเขาไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขาคิดเป็น เขาสิควัด นี่ Do you know about ควัดนี่บ่มีผู้รู้เขาก็บอกเขา เพราะมันเป็นภาษาลาวกับภาษาอังกฤษ Do you know about ควัด <laughs> ควัด คอยกินกับหัวปรี หัวปรีกินแล้วไม่อับปรีค่ะกินแล้วดี โอ้ ใบมะกรูดด้วยนะคะ พี่น้องเอ๋ย จับ จุบจุบจับจับจุบจุบ มาได้น้องฝ้ายคนสวย น้องฝ้ายคนสวย สวยดากดำพร้อม <laughs> น้องฝ้ายคนสวย AF มาเด้อกินน้ำยายนี่ปอบสวีเดนปะ ป้าพี่น้องกินไปเนี่ยเป็นรอยๆไปฟาดมัน